มาครับวันนี้ผมจะพามาจัดเมนูเด็ดๆครับนั่นก็คือเมี่ยงปลานิลทอดนั่นเองครับก่อนอื่นเลยครับผมจะพามาทำปลานิลให้มันสะอาดไม่ให้มันมีกลิ่นคาวครับอีกจุดหนึ่งสำหรับบางคนที่ไม่รู้นะครับนี่ครับจุดนี้เลยครับมันคือเหงือกปลานิลครับจุดนี้ครับมันจะชอบมีกลิ่นคาวของดินของหญ้าของผักที่ตามบ่อที่เขาเลี้ยงอะครับส่วนมากถ้าปลานิลธรรมชาตินะครับมันจะมีกลิ่นนี้แนะนำให้เอาออกเลยครับแต่สำหรับบางคนก็เขาอาจจะตัดหัวแต่ตัดหัวมันก็ส่วนที่อร่อยที่สุดของปลานิลสำหรับผมนะก็คือส่วนหัวครับแล้วอีกบางคนเขาก็ชอบตัดแก้มออกตัดแก้มออกก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันเวลาทอดไปมันจะดูไม่สวยครับ นี่ก็ลองมาทำสูตรนี้ดูครับ แล้วก็เอาปลานิลมาบั้งครับบั้งให้มันถึงกระดูกแล้วครับ ปรุงรสด้วย ผงปรุงรสจะเป็นหมูเป็นไก่อันนี้ก็ตามสบายเลยครับหรือว่าจะใช้เป็นเกลือ ก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่าไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่เยอะครับเอาแค่พอแบบบางๆก็พอเพราะว่าเรามีน้ำจิ้มเด็ดๆรอเราอยู่นี่ครับได้แล้วก็เอามาทอดครับน้ำมันเดือดๆใส่ปลาเข้าไปเลยครับผมกะผิดไปหน่อยคือว่ามันจะพอดีกับกระทะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ครับไม่ต้องไปคนมันนะครับปล่อยให้มันสุกไปเลยไปคนเดี๋ยวมันจะเละครับพริกกระเทียมรากผักชีครับตำเข้าไปเลยไอ้สีเขียวๆคือพริกกะเหรี่ยงครับอันนี้จะเผ็ดร้อนแล้วก็หอม อูมามิขาดไม่ได้ครับ น้ำตาลใส่กันกระเด็นครับผมจะทำเป็นน้ำจิ้มใส่ถั่วแบบมีถั่วด้วยนะครับ นี่ใส่ไปก่อนหนึ่งถุงแต่ถ้าใครมีถั่วตัดก็ใส่ถั่วตัดไปเลยครับแบบไม่ต้องใส่น้ำตาลเพราะว่าในถั่วตัดมันจะมีน้ำตาลของมันอยู่แล้วจะหวานน้อยหวานมากค่อยปรุงตามทีหลังเมื่อกี้ใส่ไปสองถุงนะครับถั่วลิสงทอดนี่ตำพอประมาณแล้วก็ตามไปด้วย น้ำตาลปี๊บแล้วก็มะนาวครับ น้ำจิ้มนี้มันก็จะออกเปลี่ยนไปหวานๆเปรี้ยวๆครับแล้วก็เค็มนิดๆหน่อยๆหรือว่าใครชอบรสชาติไหนก็ตามสบายเลยครับ นี่โคเลโคเลให้มันเข้ากัน แล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลาครับน้ำปลาเนี่ยจะใส่ที่หลังนะครับเพราะว่าผมไปดูในเชฟกระป๋อมมาเขาบอกว่าสูตรนี้ทำให้น้ำจิ้มครับไม่ดำจริงๆด้วยครับแต่ถ้าผมใส่สมมติว่าเอาไปปั่นตั้งแต่ใส่ด้วยกันตั้งแต่ที่แรกน้ำจิ้มจะออกมาเป็นสีดำเลยครับ นี่ครับแล้วก็ตามไปด้วยผักชีเพิ่มความหอม ตักใส่จานครับ น่าจะล้นครับ ล้นจริงๆด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนถ้วยครับนี่มันเล็กไป ใส่เป็นถ้วยใหญ่นี่พอดีเลยครับเวลาตักจิ้มมันก็จะได้ สะใจครับ เมนูนี้เนี่ยเหมาะกับการน่าจะเป็นของทานเล่นหรือว่ากับแกล้ม หรือว่ากินกับข้าวนี่ก็ได้เหมือนกันครับ ปลาสุกพอดีเลยครับนี่เหลืองกรอบนุ่มนอกกรอบในครับเอ้ยกรอบนอกนุ่มในครับโอ้โหลิ้นนี่พันกันแล้วระหว่างทำนี่โอ้โหจัดไปหลายแก้ว จัดผักตามชอบเลยครับอันนี้ก็มีผักสลัดโหระพาแล้วก็ อ่าสะระแหน่ ต้นหอมผักชี นี่จัดจานสวยงามที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขนมจีน ถ้าใครไม่ชอบขนมจีนหรือว่าไม่มีขนมจีนก็เอาเป็นเส้นหมี่ขาวลวกนี่ก็ได้เหมือนกัน อันนั้นก็อร่อยเหมือนกันครับนี่สีสันแบบโอ้โหจี๊ดจ๊าดน้ำจิ้มนี่เด็ดมากเลยครับเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมาทุกรสครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป